ดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวมื้อนี้เฮามาครับปีใหม่ทองเนาะมื้อนี้มางานขึ้นเฮือนใหม่
โอ้สบายเลย
ตอน ตอน อี พี หนึ่งงานเฮาได้เฮ็ดของกินแล้วแล้วแต่ว่าตอนนี้เฮาได้ไปรับปีใหม่เข้ามาแต่เมืองสิงห์หุ่นเพราะว่าเดินทางระยะทางก็ประมาณสองชั่วโมงไป นี่ปีใหม่ มาไกล
สุดยอดสุดยอด
เส้นทางเนาะนี่ภาพบรรยากาศ
เส้นทางธุระกันดาร
ภาพภาพบรรยากาศงามงาม
กดไลค์กดแชร์นะเด้อช่องบ่าวเตยนะ
<laughs> นี่อาจารย์เรื่องเขา <laughs>
นกเป่ามาฟังนะนกเป่ามาฟัง
เอานกป่ามาฝาก
เออใส่เหี้ยวใส่เหี้ยว
ขอละครับพ่อแม่เอ้ย เออปินวันหลังเหมือนหมาชีที่ปินยามมีเหมือนเจ้าบ้านเขาเจ้าบ้านก่อนขอละครับพ่อแม่เอ้ย
อันนั้นที่คอกเลยนะทุกคน
ต่างนี้เมื่อบ้านข้าไปหนาเจ้าเฮิรนนี่นี่เลี้ยงลูกก็ได้บ้านเลี้ยงหล้านก็ได้ไหล
ก่อนที่เดินไหม
เลี้ยงเป็ดก็ได้เจียวไข่เลี้ยงไก่ก็ได้เจียวงามเลี้ยงงูแม่ไข่แม่ก็ได้เพชรติ้มทุนขอละครับพ่อแม่เอ้ย ต่างนี้เมื่อบ้านข้าไปหนาเจ้าเฮิรนนี่นี่เปิ้นขาวเชนี่เจ้าเฮิรนนี่ได้เปิ้นขาวหายนี่เจ้าเฮิรนนี่ได้หางแถมมีก็วันนี้ยามนี้ขอละครับพ่อแม่เอ้ย อ่าตั้งแต่ใช่เออแม่ พ่อแม่เอ้ยต่างนี้เมื่อบ้านข้าไปหนาเจ้าเฮิรนนี่อื้อก็เงินมาอาก็คำเต่า ชุมบักแต่ลางในเนื้อเฮิรนก็มีวันนี้ยามนี้ขอละครับพ่อแม่เอ้ย ต่างที่เมื่อบางคาไปหนาแต่ลางเจ้าเอิญนี่ได้มีบ่เกินเอิญเจ้าเอิญนี่ได้มีบ่เงินบ่คำแวดรอ สีแจ้งคุมเจ้าเอิญนี่มีสีให้เงินสีแจ้งคุมเจ้าเอิญนี่มีสีให้คำก็วันนี้ยามนี้ขอละครับพ่อแม่เอ้ย กำนึงเต่าแก่พ่อแม่ก็หอกเอาอีแก้วอีแสงอีเงินข้าผาเงินหลามข้าผาขีดหลามกู้ขึ้นห้องขึ้นเฮือนเมื่อนั้นเด้อกูเต่าแก่พ่อแม่เอ้ย
นี่นะจะเป็นฮีตคองของชนเผ่าลื้อ มันจะแตกต่างกันไปหน่อยหนึ่งเนาะ แตกต่างกับอัน ฮีตคองลาวหรือว่าอะไร อย่างหนึ่ง
เดี๋ยวตัวนี้เอานำไฟจี้ขึ้นมือเดี๋ยวตัวนี้ก็นำพดขึ้นมืออีกนี่ เออตัวนี้ตัวจี้ก็ได้มาติดตัวนึงจี้ขึ้นมือตัวนึง
เอาทำไมได้สั่งอ่ะ
บ่ เออบ่แต่เต้นจี้ขึ้นมือเออแล้วก็ตัวนี้เอานำพดมือเออมา
เออ
ไป กดอันนั้นแล้วเราก็ซักเลย มันมาค้ำอยู่ไหนอ่ะนั่นเลยซักออกแล้ว ซักซักซักเลยดิ
ช่างแห้งช่างแห้ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเลย
นี่เนาะคือพิธีการขึ้นเฮือนใหม่ของชนเผ่าลื้อทุกคน นี่ ทุกคนอันนี้เขาก็จะได้ใส่ตู้หน่อยนึงเพราะว่าสร้างบรรยากาศเนาะจะมีตู้แล้วก็ มีอันกระเสียบหน่อยนึง นี่อาหารเขา จะมีซาซาลือ ผักกาดส้มหัวผักเปลือก อบ แล้วก็ แก้วเพียหมักแตงหยังต่างๆเลยทุกคน นี่เราจะเป็นภาพบรรยากาศงามๆ นี่เนาะทุกคนมาเตยที่ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่ง เออ
บ้านเมืองคำเฮอใส เมืองใต้เฮาใหญ่กว้างบ่ให้เมียนาเฮา โซกันเฮ็ดเลสางเฮาเอวไปต่างไหน บ้านเมืองคำใสสาง มีเฮินลงเฮินใหญ่ใสงาม บ้านเมืองเฮานี่ดี หงเห็นมีสู่บ้านในเมืองใต้ของเฮา มีวัดว่าหุงตานเมื่อมีการนาบุญ ห่างเฮียนตานเบาคานเฮาเหตุการณ์อยู่สร้างสุขทอง บ้านเมืองคำของเฮา มีแม่น้ำหลายสายเปียงเมืองไฟใส่หน้า ทายาทเฮาภูเขา ในน้ำเจียงมีปลา ในนาเจียงมีเขา เงินคำมีต้นเต้า คนหนุ่มเฒ่าเดิมใจ
จะเป็นข้าวแอบเกลือนะทุกคนเนี่ย เอ้หน้าตาจะเป็นไปเนี่ย ลองลอง เดี๋ยวเราจะเป็นอาหารเด้อทุกคนเลย
หางเฮียนตานเบาคาน เฮาเหตุการณ์อยู่สามสุขทอง บ้านเมืองคำของเฮา มีแม่น้ำหลายสายเปียงเมืองไฟใส่หน้า ทายาเท่าภูเขา
เอาเนาะนี่จะเป็นผู้สาวนะผู้สาวบ้านหลังผาเด้
ในนั้น
อ อันนี้เป็นแฟนเขาเบิดแล้วเนี่ย เนาะนี่จะเป็นสาวหลังผามากับนายครูเนาะเนี่ยเนาะ เริ่ม
มีฮีดเปิงเฮิงมาสู่บ้านนำโตไหลถึงเฮินไฟฟ้าเฮอสู่บ้านเฮาดีไปต่างไหน ขี่รถไปเบาขาน กุนเอาการสู่ทานเติมจอยบ้านเมืองเฮา บ้านเมืองคำเฮอใส เมืองใต้เฮาใหญ่กว้างบ่ให้เมนาเฮา โซกันเฮ็ดเลสางเฮาเอวไปต่างไหน บ้านเมืองคำใสสาง มีเฮินลงเฮินใหญ่ใสงาม บ้านเมืองเฮานี่ดี หงเย็นมีสู่บ้านในเมืองใต้ของเฮา มีวัดว่าหุ่มตานเมื่อมีการนา
เออเนี่ยเนาะหลังจากโบโคมาคมหนังนะกินเหล้านะ นี่จะเป็นประเพณีเนาะแบบว่า กินเหล้ากินยาแล้วก็มีความสามัคคีก็ต้องห้องว่าก๊อกก๊อกไอ้ยา เออ เอา กัดไปกินเอาหวานกินเอาหวานแห้งเหรอ
หมดแล้ว
เมื่อไหร่ กินข้าวแล้วเราก็มานี่กินของหวาน
กินสวบกินสวบ
<laughs> นี่เนาะจะเป็นอันค่าเข่าของอัน คนเฒ่าเนาะที่มาเฮ็ดขอเนาะเนาะ จะเป็นผู้นั้น เอายกอ่ะ เอามา ยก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 เลยพากันยกพากันยก
บ้านเมืองคำเฮอใส เมืองใต้เฮาใหญ่กว้างบ่ให้เมนาเฮา โซกันเฮ็ดเลสางเฮาเอวไปต่างไหน บ้านเมืองคำใสสาง มีเฮินลงเฮินใหญ่ใสงาม บ้านเมืองเฮานี่ดี หงเย็นมีสู่บ้าน ในเมืองใต้ของเฮา มีวัดว่าหุ่มตาน เมื่อมีการนาบุญ ห่างเฮียนตานเบาคานเฮาเหตุการณ์อยู่สร้างสุขทอง บ้านเมืองคำของเฮา มีแม่น้ำหลายสายเปียงเมืองไฟใส